โอเคโอเค
เนี่ยเนี่ย
ออกกันเลยออกกัน
เตรียมเสร็จแล้ว
หนูจะแสดงโชว์เป็นการขอบคุณ
เพราะแกต่างหากล่ะหนึ่งสกอย
วายแกว่าใครเป็นสกอย
แกนั่นแหละพ่อแม่แกเป็นสกอยแกจะเป็นผู้ดีฉันได้ไง
พูดดีตายแหละมันยืนแหกปากอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยผู้ดีแต่แหละจบจบแล้วช็อตหนึ่งฉาก
จบทุกคน ละครคุณธรรม ต้นไม้จริง
มีอะไรอีกให้เล่น
พวกหนูก็มีพวกหนูก็มี
อ่ะ
อ่ะ
เอ๊ะ
ต้นไม้
สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะ เต้าหู้ขาว ละครเต้าหู้ขาว
กระเป๋าอันนี้ไง
นี่นี่หลบทางให้ต้นไม้ครับ
อ๋อ
เคยเล่นปะ
อันไหน
พี่ชาวี ชาลีว่า ชลีว่าชลีอ่ะ หน้าสวยเหมือนคุณแม่นะคะ คุณหญิงย่า คุณหญิงย่าค่ะ อุ๊ยประหลาดใจ อุ๊ยประหลาดใจ คุณหญิงย่า
จะเป็นบ้าทุกคน
พี่ชาวีจะมากี่ห้องนะคะคุณแม่พี่ชาวีจะมากี่โมงคะคุณแม่
ใครเจล
ผมมาแล้ว
มา
ผมมาแล้ว
เซอร์ไพรส์อ๋อ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ อุ้ยประหลาดใจ หัวใจจะวาย คุณหญิงย่าคุณหญิงย่า หมอแม่ที่ไม่ใช่หมอแม่ที่แบบ
เออเออ
เราเป็นเกย์เนี่ย
ผมชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
แม่
ไม่ใช่ที่แบบปลอมตัว
อ๋อ
นี่ไงที่เขาที่เขาแบบ
ผมไม่รู้ทัดดาวบุษยา
เออไม่ชื่ออะไรวะ ตลกอะทุกคนพี่ชาวีหยุดหยุดจริง
จบ
บ๊ายบายนะทุกคน